เมื่อตอนแสนยังเด็กมีอาการชักบ่อยครั้ง จนทำให้สมองมีปัญหา ด้วยความยากจน แม้แต่อนามัยก็ยังไม่มีปัญญาพาลูกไปรักษา ผ่านมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ที่ยายปั่นต้องเลี้ยงดูแสนมาด้วยความยากลำบาก อีกทั้งยังสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง บางทีแสนก็เดินหายไปเป็นวันๆ เป็นภาระให้ยายปั่นที่แก่ชราให้ตามอยู่เสมอ
มันใบให้ในห้องนอนอ่อนค่ายบ่มีกระดูกกระเดี่ยวเนี่ย แล้วอีแล้วตะแตะ
สองสามเดือนนี่มีร้องไม่ทำอะไรเลย
บ่ร้องบ่ให้แล้ว
ปกติเด็กมันจะต้องร้องนะ
เออร้องอะไรออกมาเขาก็ต้องร้องกันนะอันนี้ใบร้อง สองเดือนก็ยังบ่ร้องนอนใจก็นอนอัน บ่ให้กินก็บ่กินอ่ะแสนเอ้ยแม่อีกเต็มที่เนี่ยนักอกนักใจใจ มึงเกิดมาจะบ่เกิดมาดีๆมึงอย่าเกิดเป็นพิการเอาอย่าง มันก็ได้แต่หัวเราะง่ายแม่บอกอ่ะ บ่ตุกบ่ฮ้อนสักอย่างเลย
ยายปั่นสุดแสนจะท้อใจในชะตาชีวิต ที่ลูกต้องเกิดมาลำบากพิการ ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นๆได้ บางครั้งอึดอัดอยากปรับทุกข์กับลูก พอพูดไป สายก็เอาแต่หัวเราะไม่รู้เรื่องไปตามประสา ชาวบ้านก็ชอบมาล้อเลียนแสนต่างๆนานายายปั่นแสนอึดอัดทำได้เพียงก็ได้แต่ทนอยู่ในใจผู้เดียว
ลูกจะอายุเท่าไหร่จะเติบโตยังไงก็แม่ก็ยังมองลูกว่าลูกยังยังเล็กยังเด็กอยู่ดีนะครับ การดูแลก็แม่ก็คง แล้วก็ดูแล จนกว่าจะตายจากกันไปครับ แม่ก็ยังรักลูกอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเติบใหญ่อายุเท่าไหร่อะไรยังไงก็ยังอยู่ในความเป็นห่วงดูแลของ ของแม่อยู่ครับ
ถึงแม้สายจะโตมากแล้ว แต่ยายปั่นยังคอยเป็นห่วงและรักสาย เหมือนกับว่าลูกอย่างเด็กๆ แม้จะต้องดูแลกันต่อไปอย่างอเนจอนาถสักเพียงใด ยายปั่นก็ขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อดูแลจนกว่าจะหมดลม บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค สี่พัน บาทเพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับยายปั่นและแสนต่อไป